พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจจริงๆนี่คือความดีงามของพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าดีต่อชีวิตของบูจริงๆพระองค์คือเหตุผลที่บูอยากมีชีวิตอยู่ต่อและพระองค์คือเหตุผลที่บูอยากจะอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าอะไรเงี้ย อ๋อสิ่งที่เราทำในวันนั้นเนี่ยเขาเรียกการยอมจำนนต่อพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ย ช่วงตอนเด็กๆก็ยอมรับว่าแสวงหาคำตอบของชีวิตว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรตายแล้วไปไหนอยู่ดีก็คิดจนกระทั่งอยู่จันทบุรีแล้วมาเรียนต่อที่กรุงเทพก็มีคนมาเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์ให้ฟังแล้ววันนั้นก็เป็นวันที่บูรู้สึกว่าอยากเชื่อพระเยซูคริสต์เพราะว่าเมื่อเขาได้บอกว่าสำหรับเราที่เชื่อในพระเยซูพระองค์ยกโทษบาปผิดให้กับเรานะแล้วถ้าเราจากโลกนี้เราจะอยู่บนฟ้าสวรรค์วินาทีนั้นคือแบบนี่คือข่าวดีนี่คือคำตอบที่เรารอคอยเราจะได้เจอคนที่เรารักอีกแล้วก็ตอนนั้นก็คิดว่าโอ๊ยงั้นถ้าพ่อแม่น้องเรามาเชื่อพระเยซูเราก็จะได้เจอกันอีกเราไม่ต้องมากลัวแล้วว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รีบบอกข่าวดีนี้กับที่บ้านเลยตอนนั้นเขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วบูอยู่กรุงเทพแล้วบูอายุแค่13แต่ว่าจุดเปลี่ยนก็คือเราบูไม่กล้าบอกที่บ้านว่าอยากไปค่ายของที่โบสถ์แล้วก็หนีไป <laughs> โดยไม่บอกเขาซึ่งตอนนั้นบูเองก็ยอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดของบูเองแต่ว่าสุดท้ายเขาก็เริ่มมีความกังวลใจว่าเราแบบเอ๊ะบูเปลี่ยนศาสนาบูเจอลัทธิล้างสมองแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยขอให้แบบเลิกไปโบสถ์นะไม่ไปได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วจุดเปลี่ยนหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปโบสถ์เลยแต่ในใจก็ยังรู้ว่ามีพระเจ้าก็เลยมีจุดเปลี่ยนก็คือพออายุ16เข้าวงการบันเทิงเริ่มประกวดดัชชี่ปี 2001 ได้ตำแหน่งก็เริ่มเล่นละครเริ่มใช้ชีวิตแบบมีเงินใช้มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยก็เริ่มติดเที่ยวกินเหล้าอะไรเงี้ยแล้วก็บุหรี่ก็สูบ แต่ว่าชีวิตมันก็เหมือนมันยิ่งแย่ลงอะค่ะที่บ้านก็เริ่มมีหนี้สินที่บ้านไปค้ำประกันให้เพื่อนโดนโกงอะไรเงี้ยจากหนี้แบบ 4-5 ล้านก็ทวีจนเกือบ20 ล้านแล้วก็เลยเห็นความเครียดความเหนื่อยของพ่อแม่แล้วเราก็ทำงานเท่าไหร่มันก็ไม่พอเราเองก็ทำงานสนุกไปวันๆส่งเงินให้เขาบ้างแต่มันก็ไม่เคยจะพอสำหรับการใช้หนี้ให้มันหมดจริงๆแล้วส่วนตัวบูก็มีปัญหาอีกเกเรเราทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจอะไรเงี้ยมีแฟนเงี้ยก็มีเรื่องการทำร้ายร่างกายครอบครัวก็เสียใจไม่อยากเห็นเราเจอความรักที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็มีจุดที่แบบบูเองแบบประชดชีวิตโดยการกินยาด้วยบูกินพาราไปเกือบ20 เม็ดแล้วก็นอนจนตื่นเช้ามาก็ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่เป็นอะไรแต่พอภาพที่เห็นนี่คือพ่อแม่นั่งอยู่ที่ปลายเตียงแล้วก็ร้องไห้ เราทำให้คนที่เรารักเสียใจเราทำให้เขาร้องไห้มันเจ็บปวดที่สุดในใจของบูจริงๆคือวันที่เห็นน้ำตาของพ่อแม่ ตอนนั้นก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอยากจะกลับมาหาพระเจ้าจนสุดท้ายพระเจ้าก็เมตตาให้แบบขับรถผ่านแถวรามคำแหงและเห็นไม้กางเขนชื่อคริสตจักรไทยนะคะที่บูเองเป็นสมาชิกอยู่สุดท้ายเพื่อนที่บูเคยประกาศเขาตอนเขาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาไปรับเชื่อพระเยซูที่อเมริกาแล้วเขากลับมาเขาแบบจะชวนไปโบสถ์โบสถ์หนึ่งก็คือโบสถ์ที่บูอธิษฐานเนี่ยว่าอยากมา มันก็เป็นจุดที่บูรู้สึกว่าเราต้องการพระเจ้าแล้วบูรู้แค่ว่าต้องการพระเจ้าพระเจ้าก็มีวิธีที่จะตอบโดยการให้เรากำลังแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินซึ่งตอนนั้นเนี่ยหนี้เรามีประมาณเหลือประมาณ 7-8 ล้าน แม่ก็เริ่มคิดว่าแม่ขายบ้านที่จันทร์ดีไหมบูแล้วบูขายคอนโดที่กรุงเทพถ้ารวมกันแล้วเนี่ยเราจะโปะหนี้ได้หมดเลยแต่เราจะไม่มีบ้านอยู่เราจะไม่มีอะไร ก็ขายบูก็ยอมขายแม่ก็ขายแล้วเราก็หาที่อยู่ใหม่ก็ทำให้แม่มาอยู่กรุงเทพแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนที่เขาเองยอมไปโบสถ์แม่ก็มาเชื่อพระเยซูได้ 7-8 ปีแล้วมั้งคะน้องสาวก็มาเชื่อพระเยซูเราก็รับใช้พระเจ้าด้วยกันอะไรเงี้ยจากหนี้สินก็ไม่มีจากนิสัยที่ไม่ดีของเราก็หายไปเรารู้ตัวว่าเฮ้ยเรามีพระเจ้าช่วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วถึงได้เข้าใจว่าอ๋อสิ่งที่เราทำในวันนั้นเนี่ยเขาเรียกการยอมจำนนต่อพระเจ้าอะไรเงี้ย เราเป็นคนไม่รักการอ่านขี้เกียจอ่านหนังสือแต่พอมาเจอพระคัมภีร์ปุ๊บเล่มขนาดนี้ก็บอกพระเจ้าว่าพระเจ้าหนูเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือเลยช่วยหนูด้วยที่หนูจะเป็นคนที่รักพระคำพระเจ้าแล้วก็เริ่มอ่านจนทุกวันนี้ก็กลายเป็นคนรักในการอ่าน อธิษฐานขอเรื่องชีวิตแต่งงานอยากมีครอบครัวอยากมีคู่ชีวิตอะไรเงี้ย ก็เจอพี่ตีที่เป็นสามีเราแต่งงานกันมาจะเข้า11ปีแล้ว พอเรียนพระคัมภีร์เข้ามาก็เลยรู้สึกว่านี่คือเป้าหมายในชีวิตของบูแล้วบูก็เรียนเพื่อเป้าหมายชีวิตนั้นคือการรับใช้พระเจ้าก็เลยอุทิศตัวที่จะเรียนแล้วพอเรียนจบพระพรก็มาเองคือโอกาสในการรับใช้ พระเจ้าก็ให้โอกาสนะคะที่คริสตจักรก็ให้โอกาสเทศนาคือเราก็เป็นผู้เทศนาแต่บูไม่ได้มองว่ารู้สึกว่าแบบเราเป็นอาจารย์อะไรเงี้ยบูแค่รู้สึกว่าเราเป็นแค่ผู้รับใช้พระเจ้าคนหนึ่งที่ประกาศว่าพระเจ้าดียังไงพระเจ้าเป็นใคร พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจจริงๆสิ่งที่บูได้เรียนรู้คือความดีงามของพระเจ้าความรักของพระเจ้าและพระคุณบูขอให้ทุกคนที่เห็นบูตั้งแต่วันแรกที่บูมาโบสถ์ จนถึงวันนี้ที่บูยืนเทศนา ได้รู้ว่า นี่คือความดีงามของพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าดีต่อชีวิตของบูจริงๆพระองค์คือเหตุผลที่บูอยากมีชีวิตอยู่ต่อและพระองค์คือเหตุผลที่บูอยากจะอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าอะไรเงี้ยบูขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอดทนต่อบูแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งบูอะไรเงี้ยค่ะบูรู้ว่าในช่วงที่บูแบบ ห่างจากพระเจ้าไปเกือบ10 ปีเนี่ย พระเจ้าไม่เคยทิ้งบูเลยในเวลาที่เราแย่มากๆพระเจ้าก็ยังอยู่ตรงนั้นเพื่อรู้ว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะอวยพรนะเดี๋ยวพระเจ้าจะช่วยกู้ชีวิตนะอะไรเงี้ยก็อยากขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะเพราะว่า ถ้าไม่มีพระเจ้าก็ไม่มีวันนี้จริงๆค่ะ
ความดีงามของพระองค์ ทรงติดตามข้า ชีวิตข้าวางลงและข้ายอมจำนนข้ามอบทุกสิ่งที่มี ความดีงามของพระองค์ ทรงติดตามข้า